ใครทำคาร์แคร์หยอดเหรียญอยู่บ้างคะ แล้วอยากเพิ่มมูลค่าให้กับคาร์แคร์หยอดเหรียญ เพิ่มอะไรดีเอ่ย วันนี้นะคะชาจะพามาดูนวัตกรรมของ Catcarwash นะคะ ซึ่งเป็นระบบใหม่ล่าสุดเลย จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามไปดูกันค่ะ ปกติ Catcarwash ที่เราเห็นเนาะก็จะมีฉีดน้ำฉีดโฟมเป่าลมน้ำประปาใช่ไหมคะพ่นยางดำระบบแว็กแล้วมีระบบพิเศษอีกหนึ่งระบบให้เดาคะว่าคืออะไร ถ้าไม่รู้คืออะไรเดี๋ยวชาเฉลยนะคะ นั่นก็คือระบบน้ำหอมในรถนั่นเองค่ะ ในรถเนี่ยเวลาเรากินอาหารหรือกินอะไรก็แล้วแต่มันอับมากเลยมันเหม็นเนาะแล้วก็รถเนี่ยมีกลิ่นอับนะคะ ดูดฝุ่นแล้วมันก็ไม่หายเนาะมันไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นเราเลยมีทางแก้ค่ะ นั่นก็คือนี่เลยระบบน้ำหอมในรถนั่นเองมาเดี๋ยวชาจะทดลองใช้ให้ดูนี่นะคะ วิธีใช้ก็ง่ายๆเหมือนเดิมเลยค่ะเออหลังจากที่เราล้างรถเสร็จหมดแล้วนะคะ เราก็มาทำการสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย ชาก็จะเติมไป สิบ บาทนะคะ ในรถชาวันนี้คือเหม็นมากๆเนาะเพราะว่าเรากินนู่นกินนี่อะไรก็แล้วแต่นะคะกลิ่นมันก็อับอยู่ข้างใน แล้วบางทีเปิดหน้าต่างอย่างเดียวมันไม่หายนะคะ เติมไปแล้วนะคะ เรามาใช้งานกันเลยนะคะ นี่ตัวน้ำหอมในรถของเรานะคะ ก็จะมากับสายแบบนี้เลยนะคะ ง่ายๆ วิธีใช้ง่ายมากค่ะ นี่เปิดกระจกออกมานิดนึงนะคะ แล้วก็หนีบแบบนี้ได้เลยเนาะนี่หนีบไว้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็กดปุ่มตัวนี้ได้เลยนะคะ แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้วเราก็รอเวลาได้เลยนะคะ ตัวน้ำหอมในรถก็จะพ่นควันเพื่อขจัดกลิ่นในรถเรานะคะ แล้วก็สลายกลิ่นอับเนาะแล้วก็ทำให้กลิ่นในห้องโดยสารนะคะเฟรชชี่ขึ้นนะคะ นี่เลยค่ะ นวัตกรรมใหม่ของ Catcarwash ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ที่ทำคาร์แคร์หยอดเหรียญอยู่แล้ว อยากจะเพิ่มระบบนี้นะคะ ก็สามารถ inbox เข้ามาถามรายละเอียดได้เลย และจะบอกว่าน้ำหอมของ Catcarwash นะคะ เป็นนวัตกรรมพิเศษมากๆ เพราะว่าจัดการกลิ่นอับเนาะสลายกลิ่นอับอย่างหมดจดนะคะ แล้วก็เพิ่มกลิ่นหอมสดชื่นยาวนานด้วยค่ะ และนี่นะคะก็คือตัวน้ำหอมของเรานะคะ Cathelmet เนาะ Air Freshener นะคะ บอกเลยว่าขายดีมากนะคะ ถ้าใครบอกว่าไม่ได้มาสะดวกมาใช้ที่ช็อปแคทนะคะ แต่ว่ามีเครื่องพ่นอโรมาอยู่บ้านนะคะ ก็สามารถใช้กับตัวนี้ได้เลยเนาะบอกเลยว่ากลิ่นหอม แล้วก็ขจัดได้หมดเลยนะคะกลิ่นควันกลิ่นอับกลิ่นบุหรี่กลิ่นอะไรอย่างนี้นะคะ สลายควันหมดนะคะ แล้วก็เพิ่มเป็นกลิ่นหอมหมดเลย ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถกดสั่งในตะกร้าในใต้คลิปได้เลยนะคะ กับตัวนี้เลยราคาพิเศษด้วยนะคะ บอกเลยว่ากระปุกเดียวใช้ได้นานเป็นปี